สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วครับกับบริษัท ไอ แอน พบเกษตรกร วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู การปลูก กระหล่ำดอกนะครับ แปลงที่ท่านเห็นอยู่ในตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นแปลงที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะ ใช้ตัวเอนไซม์พัชชัวนะครับ ส่วนใช้แล้วมันดีอย่างไรมันงามอย่างไรนะครับ เกษตรกรที่เอามาใช้แล้วก็ประทับใจอะไรนะเดี๋ยวเราคุยกับเกษตรกรนะครับ คนที่ปลูกนี้จริงๆ เดี๋ยวตามผมไปเลยครับ นี่ครับที่ถืออยู่ ไม่ต้องบอกนะครับมันคืออะไร มันสวยจริงๆอดใจไม่ไหวแล้วแล้วถอนออกมาเลยนะครับ เอามาให้ดูนะครับ วันนี้จะพาท่านมาดูนี่แหละครับกระหล่ำดอก เขาใช้นะครับผลิตภัณฑ์ของบริษัทแล้วมันสวยยังไงประทับใจอย่างไร เกษตรกรที่ได้มีโอกาสนำผลิตภัณฑ์ของเรามาใช้กับกระหล่ำดอกนะครับ ยืนอยู่ข้างๆผมแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อ วีระครับวีระคำภูเขียว
พี่วีระ อันนี้บ้านอะไรครับ
บ้านโนนสำราญครับ
บ้านโนนสำราญอำเภอชุมแพ
ครับ
จังหวัดขอนแก่น
ครับ
พี่ระนี่มีอาชีพปลูกอะไรบ้างครับเนี่ย
ปลูกผักกระหล่ำดอกถ้าหน้าหนาวก็ปลูกกระหล่ำดอก
โอ้ก็คือหน้านี้หน้านี้หน้าหนาวช่วงเดือนธันวา
ครับหน้านี้ ครับ
อืมก็ปลูกกระหล่ำดอก
ครับ
ที่ผมถืออยู่นี่นะนะครับ นอกจากกระหล่ำดอกแล้วมีอย่างอื่นไหมครับ
ก็ทำนาปังครับ
ทำนาปังด้วย
ครับ
อ๋อทีนี้เราจะมาคุยเรื่องกระหล่ำดอกนะครับพี่ละมีโอกาสเอาผลิตภัณฑ์ของเรามาใช้เป็นยังไงครับ ลองเล่าให้ฟังหน่อยเอามาใช้แล้วมันเป็นไง
โอ้ผมก็ว่ามันดีครับแต่ก่อนมันยังไม่เคยใช้ครับ
อ๋อเมื่อ
ว่าจะเอามาสีดข้าว
อ๋อเมื่อก่อนฉีดข้าว
ครับแต่มันยังไม่ฉีดเพราะว่าข้าวมันงามอยู่แล้ว
อ๋อ <laughs> ครับ
เลยเอามา
อ๋อคือว่าไงว่าซื้อจะเอามาฉีดข้าว
ใส่กระหล่ำดอกดู ครับ
ในข้าวมันงาม
ครับ
แต่เห็นบอกงามจนล้มเลย
ครับ
ก็เลยไม่ได้ฉีด
ครับ
ทีนี้เหลือก็เลยมาฉีดกระหล่ำดอก
ครับ
อ่า พอเอามาฉีดกระหล่ำดอกเป็นยังไงครับทีนี้
โอ้ดีครับ
มันดียังไงครับอธิบาย
มันดีแบบว่าเราไม่ได้ ใส่ฝุ่นใส่อะไรเลยครับ
อ๋อคือไม่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเลย
ครับ ครับแต่ก่อนแต่ก่อนต้องใส่ขี้หมู
ฉีดอย่างเดียวเลย อ๋อเมื่อก่อนนี่เราปลูกเราต้องเอาขี้หมูขี้หมูมาใส่รองพื้นหรือยังไง
ฝุ่นขี้หมู ครับ รองพื้นครับอย่างนี้ก็ต้องใส่แล้วครับ
อ๋อคือใส่ตามร่องไปเรื่อย
ครับ
อ๋อนี่คือเมื่อก่อนที่เราปลูกอยู่อ๋อจะใส่อย่างนั้นแล้วที่เราเห็นมันงามอย่างเงี้ยครับอันนี้ไม่ได้ใส่ขี้หมูเหรอ
ไม่ได้ใส่อะไรเลยครับ
ฉีดอย่างเดียวเลย
ฉีดอย่างเดียว
โอ้โห แล้วปกติเทียบกับขี้หมูกับที่เอาอ่าเอนไซม์ของเรามาฉีดเนี่ยเทียบกันเป็นยังไงครับขี้หมูของเราสู้อีกขี้หมูได้ไหม
มันก็ต้องสู้ได้ครับ
<laughs> สู้ได้
ขี้หมูกระสอบละสิบห้าบาท
โอ้ใส่แป๊บๆก็หมดแป๊บๆก็หมดแล้วเนาะ
สอบหนึ่ง ครับ อันนี้ หกร้อยบาท ผมว่าถึงปีแล้วมั้ง <laughs> ยัง
จะเป็นปีละ
ครับ
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมด
ครับเห็นบอกขายผัก เนี่ยนะครับได้ราคาด้วย
ในราคา
นะครับ
กิโลละสี่สิบบาท
นอกจาก โลละสี่สิบ นอกจากเราใช้นี่พี่ละนี่ฉีดตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย
ก็ได้กี่วันนะประมาณสิบ สิบห้าวันครับ
อ๋อคือหมายความว่าตั้งแต่เอาก้ามามาปลูกมาบง
มาปลูกมาบงครับสิบห้าวัน
อืมพอได้สิบห้าวันคือพอพอมันติดว่างั้นเถอะ
พอมันติดก็
ก็เริ่มฉีดเลยฉีดกี่วันครั้ง
เริ่มฉีดเลย ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋อคือเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งแล้วก็ฉีด
ถ้าจะสามวันน้องแอนบอกให้สิบสามวันมันงามเกินไปครับ
มันจะงามเกินไป <laughs> นี่ขนาดนี้เจ็ดวันนะครับเราแนะนำบอกว่าสามวันเลยเร่งมันแต่พี่บอกมันงามเกินไปเอาเจ็ดวันนะครับ เห็นบอกว่ามีเก็บไปหลายรุ่นแล้ว
สามรุ่นแล้ว
สามรุ่นแล้วใช่ไหมครับหัวหนึ่งแบบที่เราได้ใหญ่สุดเลยประมาณเท่าไหร่
กิโลสามขีดครับ
หัวนึงนะ
ครับ
ปกติเคยได้ไหมครับ
หัวนี้ ไม่เคยได้ครับ
ไม่เคยได้เลยเต็มที่ได้ประมาณเท่าไหร่
ครับ ประมาณหกขีดหรือเจ็ดขีด
อ๋ออันนี้คือใหญ่ของเราแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้เอาตัวนี้มาฉีด
ครับ
นะครับหัวหนึ่งกิโลกว่าเลย
โลโลกว่าโลสามขีด
โอ้ยสุดยอดเลยท่านผู้ชมก็ดูนี่อันนี้เศษมันนะครับนี่ที่ผมถอนมานี่ไอ้ที่สวยๆใหญ่ๆนี่
<laughs>
เขาเอาไปขายกันหมดแล้วนะครับปกติแล้วนี่เราปลูกอันนี้มันใช้เวลากี่วันครับตั้งแต่บงจนตัด
ปกติมันเป็นพืชสามเดือนแต่
อ๋อ
เวลาเรากล้าเบี้ยประมาณสามเดือนก็เก็บ
รวมเหรอรวมทั้งเบี้ยเลย
รวมต้องรวมครับ
เอาถ้าเราคิดเฉพาะไอ้นี่ล่ะที่ปลูกที่บง
ก็ ประมาณสองเดือน
อ๋อสองเดือนเราก็ได้ตัดแล้วอ๋ออากาศนี้นี่ราคาดีด้วย
ดี
นะครับ แล้วพูดถึงเราได้ใช้ไอ้นี่เริ่มใช้ปีแรก ใช่ไหมไอตัวอินไซด์ที่เรามาฉีดเลยปีแรกเลยเมื่อก่อนใช้กับข้าวนะครับอ่าพูดถึงเห็นละเก็บผลผลิตไปขายแล้วประทับใจอะไรมั่งครับในผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับปีแรกปีแรก ก็ประทับใจว่ามันผลผลิตมันดีครับ
มันดี
มันได้ผลครับ
มันได้ผลด้วย
ครับ
อืมอันนี้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมใครที่สนใจในผลิตภัณฑ์ที่ไปปลูก ผักผักทุกชนิดนะครับไม่ใช่แค่กระหล่ำดอกนะครับก็เข้ามาศึกษาเข้ามาปรึกษาที่บริษัทได้นะครับตอนนี้พูดถึงพี่ละนะครับเห็นผลงานเก็บขายแล้วนะครับมีความประทับใจระดับหนึ่ง
ครับ
มีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชมทางบ้าน
อ๋อ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะลองดูก็ลองนะครับ
<laughs> ผม
มันได้ผลจริงๆ
ผมลองแล้วก็ดูเอาเนาะดูด้วยภาพถอนมาให้ดูดูผักนี่นะครับยังยืนยันเหมือนเดิมว่าอันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลย
ครับครับดู ครับ ครับไม่ได้ใส่ครับ
ฉีดอย่างเดียวเลย
ดินเฉยๆเลยครับ
โอ้ยดูนะครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะก็ตามสภาพ
ดินเฉยๆ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ครับ
นี่ขนาดเห็นบอกจะฉีดแฟนยังห้ามไว้เลย
ครับ
บอกมันงามเกินไปแล้ว
มันงามเกินไป
<laughs> มันงามเกินไปแล้วทีนี้ก็อ่านะครับท่านผู้ชมสนใจก็โทรมาปรึกษาดู
<laughs> อืม
นะครับตอนนี้ก็ขอบคุณพี่ลาไว้นะครับที่ นำผลิตภัณฑ์ของเรามาใช้แล้วก็เปิดโอกาสให้เรามาสัมภาษณ์วันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ ใส่ยาหยังใส่ยาหยังเนาะ
อ๋อ
ก็เลยว่าแกมีแกหาก็เอาในตีแอน
จ้า
ก็วันนั้นมาก็คุยกับแกฟังนี่แหละบอกฉีดนี่แหละเชื่อแกไม่เชื่อหรอกเขาบอก
อืม อืม
ไม่ให้ใครโกหกแกได้แกก็เลยเอาไปลองอะไรแกเห็นแล้วนะเขาบอกมันใหญ่ขึ้นพืดพืดพืด
อืม อืม
ไปไปฉีด
แล้วยางมาเลาะมึงเอาผักสูบมันคืองามแท้ว่าอยู่
<laughs> เขาบอกว่ามันไอ้ ผมไม่ค่อยโตเข้าไปนะ ของเขาอะนะ อืม
เดี๋ยวจะไปคาดน้าก่อนมานะ
อ๋อโอเคครับขอบ
จ้าพี่ราขอบคุณค่ะ